บรรยากาศเย็นๆโชยมาทั้งที จัดข้าวจี่ ยามเช้าๆกันเลยครับ สวัสดียามเช้าๆครับ กับเมนูข้าวจี่ชุบไข่ นั่งผิงไฟ ฟังเพลง โคตรฟินมากเลยครับ ก็สวัสดีเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศที่อากาศกำลังเย็นสบายครับผม อากาศอยู่ที่ 22 องศานะครับผม ที่กรุงเทพตอนนี้ก็หายากนะครับ อากาศอย่างนี้ก็ มีโอกาสได้มา Camping นะครับ Camping เล็กๆ นอนท้ายรถนะครับผมก็บรรยากาศเช้าๆนี่ก็มา จี่ข้าวนะครับ จี่ข้าวกับ
สักกะว่าหน้าหนาวหนาวจนท้อ
เตา DIY ที่เคย ทำไว้ใน EP ก่อนนะครับ ก็มาลองทดสอบดูว่า
บ่หลอ
เตา DIY ของเรามันจะ
อับเฉา
เป็นยังไงนะครับผม
หายใจหืดขึ้นคอหนอตัวเรา
อันนี้เราจะใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เพราะว่าเราจะทำการปิ้งย่างนะฮะดูว่า
ก็เพราะสาวผู้เก่าเจ้า
ไฟ จากเตา ที่เราทำ DIY มามันจะ
หลอกหลอน บ่าวน้องบัวเหงาหอย
ประมาณไหนนะครับ
ใจลอยล่อง ภาพขาวผ่องของเจ้าเข้ามาลอน
แมททีเรียลเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
ยามมือแรงหนาวลม
ก็มีข้าวเหนียวอยู่
ข่มใจ
2 ห่อนะครับ
วอ
กับไข่ 1 ฟอง
ภาพเจ้าหลอนลวงหลอกชอบช้ำใน
กับ เกลือครับเกลือที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะฮะ เกลือ 1 ซองนะครับผม
เจ้าลืมสิ้นผู้บ่าวนาเมืองหนอง
ก็ ก่อนอื่นก็มาทำการ ตีไข่ให้แตกก่อนนะครับ
ข่าวว่าคู่บ่าวผู้เป็นคู่ใจ
ตีไข่ให้แตก
ลืมเห็ดขมอยู่คาป่ากรุงไกล ไปกินไก่ KFC ที่ขา
ก่อนอื่นก็นี่เลยครับ
สักกะว่าหน้าหนาวสาวลวงหลอก
ข้าวเหนียวนะครับ 5 บาทซื้อมาไว้ตะวานแล้วครับ ก็จะนำมาทำการ
ลืมแล้วบอกฟักแตงแกงขัวหนู
ย่างนะย่างข้าวจี่ แล้วก็มาชุบไข่นะครับ
บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟ
นั่ง ตอนเช้าๆฟังเพลง
ู คอยรับหนู
เอาบรรยากาศนะครับ
คืนห้อง
อย่างฟินเลยครับอย่างฟินเลยฮะ
มาท่องสักกะวา
ก็วางแผนไว้ว่าจะกลับบ้านไปเยี่ยมบ้านนะครับ ก็ยกเลิกไปก่อนนะครับ ปีนี้ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ
เจ้าลืมสิ้นผู้บ่าวนาเมืองหนอง
โควิดซา จะกลับไปหาเองนะฮะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้นะครับ ก็
ข่าวว่า
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผม
บ่าวผู้เป็นคู
สู้ต่อไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับผม
่ใจ ลืมเห็ดขมอยู่คาป่ากรุงไกล ไปกินไก่ KFC ที่คาบ
อย่างเมื่อคืน ผมนอนดูก็
สักกะว่าหน้าหนาว
ถือว่าบรรยากาศอย่างนี้ในกรุงเทพนะหายากนะครับคือโอเคนะ
สาวลุงหล่อ
อุณหภูมินี่เย็นสบายเลยครับก็
ลืมแล้วบ่ผักแตงแกงขัวหนู
ถือว่าแจ่มนะอากาศอย่างนี้ก็หายากนะ
บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟู คอยรับหนูคืนห้องมาท่องสากวา
พอเราย่างข้าวแห้งนะฮะแล้วก็เอามาชุบกับไข่ที่เรา ตีไว้นะฮะที่เราปรุงรสไว้ แล้วแต่ใครชอบเค็มไม่เค็มก็ใส่ไปนะครับก็ แล้วก็เอาไปย่างไฟอีกทีหนึ่งนะให้มัน เหลืองนะฮะเหลืองแล้วก็เอามาชุบอีกรอบนะฮะชุบไปเรื่อยๆจน
นานเหลือเกินที่ไม่ได้รัก
พอใจเราฮะว่าเราจะเอาไข่หนาประมาณไหนนะครับ
ไอ อุ่น ความคุ้นเคยเดิมๆจากคน รู้ใจ จากที่เคยได้กอด กอดได้เพียงใน
สีสันก็จะออกมา
ใจ
ประมาณนี้นะครับ
ทรมานเพียงใดในยาม
ก็ เหลืองอลามนะฮะเหลืองอลาม
คิดถึง
ก็ทำการ
เหงา
พลิกไปให้ทั่วนะครับ
เหลือเกินเวลาขาดเธอ ชิดใกล้ ก็รัก มากมายเลยดูมากไป นิดหนึ่ง ออกซิเจนหัวใจ ลดน้อยลงไปฉันจึง โอยโอยบ้างอะไรบ้างอยู่อย่างนี
ก็มือใหม่หัดแคมปิ้งก็จะประมาณนี้นะครับ
้ โอ้ยคิดถึงใจจะขา
ผมว่าขาดอยู่ อย่างนะคือ
ด
ต้องมีหม้อต้มกาแฟด้วย
สุดสวาดขาดใจ
ชงกาแฟไปด้วย
แค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หาย
กับข้าวจี่ชุบไข่โอ้ผมว่าคงเข้าท่าน่าดูเลยเนาะ
ทุกทีอยากหอมแก้มสักฟอดอยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้
ผมว่าอย่างฟินนะอย่างฟินนะ
คำว่าคิดถึงจัง
ส่วนเตา DIY ของเรานะครับ ที่เอามาทดลองในวันนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับพกไปออก Camping ได้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็เป็นการควบคุมไฟได้ดีนะฮะ
คน ใกล้ตามาไกลหายใจ ลำบากอยากขอหายใจด้วยรักด้วยคิดถึงบ้าง โทรคุยกันสักหน่อย แค่เพียงวันละครั้ง ได้นอนกอดเสียงทางโทรก็ยังดี คิดถึงใจจะขาด สุดสวัสดขาดใจแค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกทีอยากหอมแก้มสักฟอดอยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง โอ้โห
ส่วน EP นี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นทริปแรกนะครับของผมที่
คิดถึงใจจะขา
ออก Camping นะฮะไม่ได้ออกไปไหนนะฮะออก
ด สุดสวัสดขาดใจ
Camping ตรงนี้เลยฮะลานจอดรถ
แค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกที
แห่งหนึ่งในกรุงเทพนะฮะพอดี เห็นบรรยากาศดีก็เลยลองมาแคมปิ้งดูเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ
อยากหอมแก้มสักฟอ
ก็ขอขอบคุณ
ดอยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง โปรดฟังอีกครั้ง คิดถึงใจ จะขาด